โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeBru นะครับ ก็สำหรับใครที่มาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ลงแรงนะ แต่ว่า ผมกดไปที่แผนที่อ่ะมันก็ไม่ขึ้นนะว่าแม็กจัดอันดับอ่ะ แปลกมากเลยลงแรงวันเนี้ยผมก็อยู่แรงแพทแล้วนะ แต่ว่าเจอบอทนะ มาดูกันว่าผมจะได้สักกี่คิวนะ ไม่มีตัวลงเลย เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเจอกันเมื่อตอนเห็นคน โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็เก็บของมาได้พอประมาณแล้ว ทางด้านหน้าเราก็มีคนด้วย เปิดตาล่าไปตัวแรกนะครับผมตัวนี้นะ เก็บของซิวๆแต่มันก็มีคนอยู่นะ ข้างหน้านี้ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า โอ้ยยังไงมีคนถอยรถด้วย เข้าบ้านกัน อ้าวไม่ได้ขึ้นมานี่นะ เหมือนรู้อ่ะ ยิงลม อ้อยิงลมไปอีกแล้วกู ไม่รู้ผมจะลากทำไมเนี่ย กดโคโน่ใส่เลย เราจะไม่ประมาทศัตรูนะครับผม อ้าวมีคนดูสองคนเลย เรียบร้อยไปอีกตัวครับผม ปักธงโซไปหนึ่งทีดีเออ โอ้มีกระทะ เฮ้ย ตอนนี้แหละป้องกันดี นี่โดนหัวครับผม หัวไหล่ คลิปนี้ก็อัดตั้งนานแล้วนะ แต่เพิ่งเอามาลง ไหนว่าไม่มีเลยไม่มีบอทให้ยิงเลย มันยังไง หัวแตกไปดี โคตรซิลเลยนะเล่นแบบนี้ ตอนนั้นผมก็อยู่แรงค์เดมอนสี่นะ ผมกดไปเจอบอทแบบนี้แหละ แล้วทุกคนล่ะครับ เคยเจอเปล่า ลงแรงแล้วเจอบอทเนี่ย ปกติมันก็จะเจอเฉพาะแรงบอลนะ แรงบอลแรงซิเวอร์นะ เรากดมันก็จะเจอ แต่นี่คือแรงแพทแล้วอ่ะ มันยังเจออยู่ อ๋อรู้สึกว่ามีคนขับ รถมานะครับผม นี่ไง อุ้ยดีนะทีมโซนผมไม่โดน ตอนนี้คนจริงนะ โอ้วิ่งมาจะเอากูเลยเหรอ ผมท็อปหนึ่งไง มันรู้อะ ฝีมือยังอ่อนเกินไปน้อง กินเห็ดกันครับผม ด้านหน้าก็มีตัวนะ ให้พวกนี้ย่อให้กันหรือเปล่าวะทำไมไม่ยิงกัน มันลากหัวไม่ขึ้น ผมก็อัดตัวไปเลย ได้เจ็ดคิวแล้วครับผม แล้วด้านหน้ามีตัวเรียบร้อยครับผม มันง่ายเกินอ่ะ ใครๆก็ยิงได้ปะวะ แต่ว่ายากนะ คนที่จะเจอแบบนี้ วิธีก็คือ เราไปเก็บเพชรนะครับผม ตอนแรกผมก็ไปเก็บเพชรนี่แหละ พอไปเก็บเพชรเรื่อยๆนะ พอกดเข้ามา มันเจอแบบนี้เลย อันนี้คือโซโล่นะ เป็นทีมน่าจะไม่เจอ ทุกคนก็ลองไปทำดูนะ ไปเก็บเพชร แล้วก็กดออกอะไรแบบนี้ พอกดเข้าแรงค์นี่คือแบบ มันเจอบอทเลย นี่เรียบร้อยครับผม เล่นซิลมากนะแบบนี้นะ เจอตัวอีกละ ผมชอบสโคปไปให้เป้ามันล็อกที่ศัตรูก่อนนะ แล้วค่อยลาก ทีก็อาจจะง่ายนะ ใช้กับคนก็ได้อยู่นะ บางจังหวะ ตอนนี้เราก็ได้มา สิบสี่ คิวแล้วนะครับผม หาต่อนะครับผมยาวๆ ข้างหน้าอาจจะมีตัวมั้ง นี่ไงเจอละ สโคปไปหนึ่งทีลาก ก็ติดง่ายอยู่นะ แต่ผมไม่ชอบเล่นปืนวันช็อตนะ ถ้าเล่นมันก็ได้อยู่ ดูวงกับดูคนเนี่ย ก็ปกติอยู่นะ นั่นไงด้านหน้ามีตัวครับผม สโคปไปลาก สูตรนี้ก็โอเคอยู่ แต่ว่ามันก็จะผมทำไม่ได้เร็วนะ เต็มตัวครับผม เป้าอย่าให้ ให้มันแบบ เลยหัวขึ้นไป แล้วค่อยสโคป มันจะติดง่ายมาก หลักลม กระสุนเยอะเกิน ตอนนี้ก็เหลือสิบสองคนแล้วนะครับผม ยิงหัวโอ้ย ยิงลม ไม่ใช่ยิงหัวแล้วแบบนี้ หาต่อหาต่อก่อน ไอ้สองตัวนี้ก็ดูอยู่นั่นแหละนะ ไม่มีใครกดไลค์มาเลย โอเคนะผม อ้าว นี่ไงทุกคน เจอบอทสายเติมครับผม ดูดิ ตัวนี้โคตรโหดเลยนะ ผมนี่ยังไม่มีเลยนะกางเกงตัวนี้ ทุกคนก็ดูเอา เขารวยขนาดไหนอ่ะ คนนี้อ่ะ อ้าว มีล็อกหลบด้วย มีล็อกหลบด้วย เวอร์ ไอสัตว์เวอร์ นี่ไง เรียบร้อยไปครับผม นี่เก็บไปสองคิวนะ ว้าว ตอนนี้ได้ยี่สิบแปดแล้วนะ ก็คงจะไม่มีอะไรมาก เราก็ต้องหาต่อไป คือมันไม่ปล่อยมาทีเดียวไง จะได้ได้ยิงพร้อมๆกันเลย อ้าว ตายไปแล้ว โอ้โห เสียไปหนึ่งคิวต่อหน้าต่อตา นี่ล้างแค้นให้เพื่อนเรา โห เหลือสามตัว เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ มีก๊อตจิปะเนี่ย หายไปไหนแล้ววะ อ้าว ไม่มี โอ้โห คือวิ่งอ้อม หนึ่งหนึ่งแล้วครับผมตอนนี้ เดี๋ยวผมขอเวลาหาก่อน โอเคนะครับผมก็เจอแล้วนะครับผม ก๊อตจินะ แล้วจะพาผมไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยวขอวิ่งตามเข้าไปกัน แซงเลย ดูดี จบเกมไป เรียบร้อยนะครับผม ดูซิว่าจะบวกเท่าไหร่ โอ้โห บวกเยอะกันเลยทีเดียว หกสิบสอง นะครับ ขึ้นแพทสี่เลย เอาตรงๆ ตั้งแต่เล่นแรงมาก็ สามสิบ คิว ก็เพิ่งวันนี้แหละนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
Mm, mm.